สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง Captain DIY นะครับนะ วันนี้นะครับ เตือนก่อนเลยนะครับไม่ได้เป็นคลิปรีวิวรถหรือว่ารีวิวอุปกรณ์ ดี ไอ วาย อะไรวันนี้มีของมาขายนะครับบอกเลยมันมีของมาขายนะเรามาดูว่ามันคืออะไรนะครับเชดน ตัวนี้ก็คือ แอล อี ดี Solar Light นะครับมันคือ Street Light นะ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะฮะเป็นตัว โคมนะแล้วก็ มาต่อจะมีแถมขา ขายึดให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่มีนะก็ไปติดเองจะไปยึดกับผนังกำแพงบ้านหรือหลังคาอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะทำเสาขึ้นมาเองก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีตัวขาตั้งตัวยึดตัวนี้มาให้นะแล้วก็จะมีน็อตมีอะไรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อน เปิดมาในกล่องนะครับนี่กล่องใหญ่มากโอ้โห นี่นะแผงใหญ่มากเลยนะ อันนี้เป็นแผง Solarcell นะครับแล้วก็ นี่พลิกมาด้านนี้คือไฟนะ ในนี้เขาจะมี แอล อี ดี ประมาณ เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าดวงนะครับเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยสี่ร้อยกว่าดวงแล้วก็มีตัวนี่ จะมีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีปุ่ม on off นะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีรีโมทให้ด้วย นะครับจะมีรีโมทให้ นะมีฐานให้ รีโมทก็มีเนี่ยตั้งเวลาทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนเปิดปิดนะครับตั้งเวลาได้ นะวัสดุ ก็คือเป็นพลาสติกนะแต่แข็งแรงใช้ได้นะครับ ประกอบดีเลยนะดูนี่ ประกอบดีเลยนะครับ อ่าแล้วก็มี น็อตมาให้เรียบร้อย นะแผงใหญ่ ฟังก์ชันเขามีตั้งเวลาได้นะครับ อ่า Light Control นะเป็น Wireless Control นะครับ อ่ามีโชว์บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะ ตามสเปคมันคือหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ นี่นะด้านข้างกล่องก็จะบอก วิธีการใช้ของตัวรีโมทนะครับเปิดปิดตั้งเวลานะครับ อ่า นี่นะหกร้อยโอ้ หกพันห้าร้อย เค นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง เดี๋ยวเรามาดูจะติดตรงไหนดี โอเค ยึดเสา เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวโคมมาติดตั้ง ที่ตัวฐานของแผงโซล่านะครับ เราต้องใช้ประแจนี่นะฮะเบอร์สิบสี่นะ มันจะขันได้ ตัวนี้นะครับ มันจะขันได้ ต้องเตรียมให้พร้อม อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทำ ในชุดเขาก็จะมีรีโมทกับถ่านมาให้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น มันจะดับเองหลังจากเปิดไปแล้วสองชั่วโมงนะครับ ดับเองหลังจากเปิดไปแล้วสี่ ดับเองหลังจากเปิดไปแล้วหกชั่วโมง อันนี้ก็เป็นตัวปรับ แสงนะครับ ปรับแสง นี่ก็เป็น off นะ อันนี้จะเป็น auto เดี๋ยวเราไปดู อ่า นี่ผมเปิด auto ไว้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูตอนกลางคืนนะว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ ก็ สำหรับชุดนี้นะ เหลือสุดท้าย ห้า ชุดโละเลยนะครับ จากราคาที่ผมขายอยู่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ห้า ชุดสุดท้ายขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวไปดูตอนกลางคืนกัน ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ มืด อันนี้เป็นโคมไฟหน้าบ้านนะ ตัวที่เราติดวันนี้นะ ตอนนี้มันหลีๆแบบนี้อยู่ นี่พอเราเดินเข้ามานี่ มันสว่างเลยนะ ดูเนี่ย สว่างมากครับ สว่างมากเลย แล้วเดี๋ยวพอเราไม่อยู่มันก็จะหรี่เอง มันก็จะทำให้ตัวนี้ติดได้นาน ตั้งเวลาตั้งรีโมทได้นะครับ สว่างไหม สว่างมากเลย นี่นะ มาเทียบกับตรงนี้นะฮะ ที่ไม่มีไฟ เนี่ย เทียบกัน ดูเทียบกันนะ สว่างมาก